หาได้เลย มา สวัสดีครับถ่ายยังเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้ เราพาป.4 มาครับดูเพื่อนๆป.4 หน่อยสิ พาป.4 มาหาปูนะครับสำรวจธรรมชาติแล้วก็ ล่าปูด้วยศัตรูต้องห้ามนะ โอ้มาช้าไม่เห็นแล้ว ได้หรือยัง บางคนนี่วิ่งไปเลยเนี่ย กูไม่ไปแล้ว ภารกิจเธอจะไปไหม ไม่ต้องแล้วก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปเลย มา โอ้โหใส่แขนขายาวมาด้วยเหรอเนี่ย ชุดพร้อมออกรบเลยนี่เธอนี่ ในนี้ก็มีเธอไม่เห็นหากันเลย บางคนเดินไปไกลมากเลยไม่ได้สักตัว มีแม่น้ำที่ไหนที่ไม่มีปูบ้าง เอ๊ะทำไม
น้ำนี่ร้อนมากเลย
ไม่เจอปูเลยเนี่ย
ความมีแต่มดค่ะไม่เจอ เปียจะหอยค่ะ ว่ามดกัดฉันค่ะ
หอยไม่มีหรอกมั้ง
เคยมีค่ะความเมื่อกี้หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะ ความมดกัด
เอาปี๊บมาซะใหญ่โต อันนี้ดู คนเอาปี๊บมา
ได้ปูมาเท่านี้ว่าหนูเห็นหอยค่ะ
เอาเลยเก็บมาเลยทั้งหอยทั้งปู
อุ้ยเย่
เป็นอะไรเอ่ย
แม่ที่นี่ละหอยทากค่ะมดนี่ชอบ
มดกันอ่ะ ตอนนี้สมมุติอ่ะ
นู่น
แล้วแต่พ่อหอย
ผู้ชายไปถึงนู่นแล้วผู้ชายไปถึงนู่นแล้วนู่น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  ไหนไหนไหน <laughs> นู่นแล้ว
เพราะต้นสาจินวินี่มีต่ออยู่ค่ะตอนพี่หนูไปตัดกล้วยนี่โดนกัดตรงนี้
ควรหนูจะหอยนะคะ
เออจับเลย
ว่าจับเลย
จับเลยจับเลย
ว่าเปิดไม่ได้ค่ะ
เอา
เพราะไม่มีช้อนหรอคะ ช้อนไม่ได้เอามา
ครูจะไปพกช้อนไหมเนี่ย
จะเรียกมาเจอแล้วค่ะ หอยหอยหอย หอย
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
我看了古米摩塔。
ไม่เป็นไร ครูจะไปดูหอย
วันนี้สายต้องมาใครที่ทำไหม วิภาวดีวิภาวดีวิภาวดี
ทำไมไม่มีปูเลยเนี่ย
ดูเวลาค่าที่สี่แล้ว
เมื่อก่อนปูเยอะเยอะตอนนี้ไม่มีปูเลย
ใช่ค่ะ
ดูจากรอยเท้าเนี่ยไม่มีปู
เฮ้ยไอ้ไข่ได้ตัวนึงแล้ว
อ๋อแสดงว่าเพื่อนหาเป็น
ถ้าหนูนี่ได้หอยเยอะมากค่ะพี่จีไปนะ
เอออย่าไปเหยียบข้าวนะอย่าไปเหยียบข้าว
ว่าเท่านี้เอาไหมคะ
แล้วแต่เธอเลย
ถ้าหนูนี่ ดีดี
โอ้ได้หอยไหนโชว์หน่อยสิ หอยอะไรเอ่ย
แอปเปิลจนเล่วิภาวดี
หอยน่าจะเป็นหอยขมเอ้ยไม่ใช่หอยเชอรี่
มาเชลลี่
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
อยู่นี่ดิ คันนี้หายเยอะมากเลยค่ะอีฉันเล่นจอที่ไหน
โอ้ได้กี่ตัวเนี่ย
ตายเลยค่ะหนูก็ได้เดือด้โม้ไม่ปืน
โอ เยอะมากเยอะมากเยอะมากหอย
ไปเดี๋ยว
โอ้
อีเลยดิ ไปทำไมซื้อไป
อันนี้เป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งนะครับของ
อีเนี่ยเสือ นี่เอามือฟ้าหัวมั้ง
หอยเชอรี่ก็เป็นศัตรูพืชเหมือนกัน
นี่ค่ะ
พืชที่เราปลูกก็คือข้าวนะฮะต่อ
แค่นึงจะไปหลักกระโปรง กระโปรงบ้า ไม่ได้ไปที่วิภาวดีไงไม่เยอะเอาไว้จะให้น้องเบอร์เบอร์ไป
ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนมา
เก็บไว้ไหนคะ
นู่นไงกำลังมา
วิภาเลยอี ปัจจุบัน
ปูนี่หายากเลย
กำลังมาช่วงเวลาเลิกกำลังมา
เดี๋ยวครูจะโชว์การหาปูดีกว่า วิธีการปูเอ้ยการหาปู นี่เราต้องเดินหารอยเท้ามันก่อน
บ้านรอยเท้านี่เป็นยังไงล่ะคะ
รอยเท้าปูเดี๋ยวครูจะบอก
นายปู
มันต้องหารอยเท้าก่อนโอ้เพียบเลย
อี
อันนี้นาเหมือน ขาดน้ำ
วิภาวดีเมกเลเดอร์วิภาและอีอาป่วยและดี
วิภาวดีเร็วๆหน่อยเพื่อนรอ
ว่าผู้อยู่กำลังจับหัวอยู่ค่ะ
อะไรนะ ทำอะไรไปกิน เอาไปทำอะไรกิน หรือกินเอาไปทำอะไรโอ้ โอ้นั่นเพื่อนเจอตัวใหญ่ ตัวเล็กๆไม่ต้องเอานักเรียนตัวเล็กๆไม่ต้องเอาตัวใหญ่ แต่เก็บใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเพราะว่าเขาจะได้นั่น เพราะว่าคนที่เขาปลูกข้าวเขาไม่ชอบอยู่แล้วหอยเนี่ย นี่ไข่หอยเชอรี่ใครไม่เคยเห็นไข่หอยเชอรี่
ครูคะ
ฮะ
ทำน้ำจิ้มแล้วก็ต้ม
โอ้โห โชว์ไข่นุ่นไข่หอยเชอรี่เด็ดมาเลย
ต้มแล้วก็เอาขี้ออกแล้วก็จิ้มกินอร่อยมากเลย
นี่ไงดึงออกมาเลยไข่หอย
เพราะเนี่ย
เราต้องทำลายให้เขาด้วย โยนทิ้งเลยบี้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 ไปเลยเพราะว่าหอยอันนี้มัน
ควายดูสิคะ
มืออาชีพเลย หรือไม่งั้นก็โยนให้มันจมน้ำตายไปเลยเพราะว่าไข่หอยเชอรี่มันจมน้ำแล้วมันตาย มาไม่ต้องไปไกลอยู่ใกล้ๆก็พอ ไหนโชว์หน่อย
เต้นอย่างเดียวค่ะพี่
โอ้ยไหนมองไม่เห็น โอ้เต็มเลยครับตอนนี้ประมาณ นี่ของปิ๊บแล้วครับประมาณ1 ใน 3ของปิ๊บแล้วเดี๋ยว
ว้าเห็นหอยมา
กินแล้ว
นี่ด้วยค่ะแล้วก็นี่แล้วก็
โอ้
ขวาทุ่งนู้นนี่มันมีเยอะมากเลยค่ะ
ไปดู
นะแต่ผมมัน
มาใกล้ๆกัน เป็นยังไงได้บ้างไหม ไม่ได้เลยเหรอเอาหอยก็ได้ เอาหอยก็ได้เอาหอยก็ได้โอ้วิวสวยมากเลย เอาหอยเชอรี่ก็ได้ครับเนี่ยผู้หญิงช่วยกันเก็บให้เต็มเลยเนี่ยเก็บไปเลยเอาเฉพาะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ต้องเอา
หมอเล็กที่ตัวไหน
โอ้ สุดยอดสุดยอด
นี่ค่ะ
โอ้ ได้ปู ครับวิธีการจับปูที่ถูกต้องคือจับยังไง
ไม่ใช่ไม่จับอย่างนี้ค่ะเราต้องจับอย่างนี้ค่ะว่าหนูขอจับตัวนี้ด้วย
อ๋อ ต้องจับยังไงอ๋อจับด้านข้างใช่ไหมอ๋อมืออาชีพโอ้โหแต่เล็บเธอนี่สยองมากเลย ไหนจับยังไง โอ้ย
จะจับได้เหรอ
อันนี้ปูเขาเรียกอะไรปูนา
ปูนา
ปูนา
โอ้
โอ้ย
อ่ะ
พูดเล่น
ว่าถ้าไม่อยากให้แบบนี้
นะครูก็จับเป็นเห็นไหมจับอย่างนี้แหละจับปู
อุ้ยหัวมันจะ
แต่อันนี้มันก็จะนั่นวิธีการจับต้องจับด้านข้าง
เต็มมือหัว ตัวนี้นี่มันดูค่ะวะว่าดูค่ะดู
ตัวนี้มันดุเพราะว่ามันยัง
นี่นี่นี่ ว่าบางคนนี่หามือนี่นี่นี่ ว่าบางคนนี่หามือตรงนี้
ขวาผู้ชาย นี่บ่าหาเลี้ยวไม่โดน เมีย นี่ช่วยเบี้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ช่วยไปละ
เป่าเลี้ยงไฟไว้ เดี๋ยวมันก็ติด
พีนะ ชิเต้
อาชาวินะเราจะวางกระป๋องชาติ
ไปเอาฟางไว้ตรงนี้
เนี่ยว่าคู่กับบ้านเนี่ย
เลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ติด เป่าไป เฮ้ยไม่ใช่เอาไม้ถือฟางนะ
ฟางระบูระบู
ละมูนะปาย
ระบู
ระบู
เขาว่าเรามีประมาณนั้น
เป่าไปเป่าไปค่อยๆเป่าไป เยอะเกิน
พี่มาพี่ตัวยอคนคืนบอกกันแพ้บอกคนคืน บัดจอ มาไม่ได้คืนแกเลย ก็จะอุ้มอยู่
มาป่านะ
โอ้ยเยอะเกิน
ไม่ใช่
ใส่พอก่อนพอก่อน เออเป่าเบาๆก่อนเป่าเบาๆไม่ต้องแรง อันนี้ใหญ่ไปเล็กๆก่อน เลี้ยงไว้เลี้ยงเป่าให้มันนาน
มวยดิจะมูดาวในคน
เสร็จเลย
นี่มันกี่ว่ากูโทรศัพท์จีนะ
ๆติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
บิลบอยนะพี่
พอก่อน
ตัวเล็กพวกกันน่ะ
แต่นี่ไป เย่我买了但不把你
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันมันกำลังขึ้นแล้วดับอีกแล้ว เป่าเป่าเป่าเลี้ยงไฟเหมือนครูไม่ต้องเป่าฟูดครั้งเดียวเป่าเลี้ยงไฟให้มันนานๆ เธอจะไปนู่นแล้วเธอก็กลับมาเนี่ยนะ หมดเวลาก่อนแล้ว
有有有
เผลอเผลอเผลอเธอจะไม่ได้กินอันนี้นะเนี่ย
ได้บูดิ
ได้เลยได้เลยได้เลย
จิมมี่
ยัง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  ใส่ไว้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  เบาๆดิจะให้อู้เบาๆ
เนี่ย
เออไกลๆเป่าช้า
เฮ้ยแกก็ขายวิ่งบ้อง
ๆมาแล้วมาแล้วโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
เฮ้ยแกเรียก
ใส่ได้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  อันนี้เอาต้องพบเอาไปล้างเดี๋ยวจะ ทำเป็นที่ใส่
ว้าย
โอ้เขา
มันก็อ้วน
ร้อนหรือยังโทรศัพท์กู
ไม่รู้ร้อนนะครับ
ร้อนแล้วเหรอพอก่อนหยุดก่อน
เข้าไปเลย
ใช่ใช่เออ นี่คนป่านะครับ คนป่า ซอปลาแต่งตัวให้เรียบร้อยใครที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวจะกลับแล้วเหลือเวลาอีก5 นาทีเอง เวลาอีก5 นาทีนะครับไม่อยู่นานนะเดี๋ยวถึงเวลา เย็นใจเย็น จะได้กินไหมเนี่ยโปรสี่เอ้ย
เอาแบบนี้มาสุกไหมฮะ
มันจะเป็นสีแดงครับเอออย่างนั้นสุกแล้ว
ว่าอันนี้อัน
อยากรู้ว่าสุกหรือไม่สุกเนี่ยดูของเนี่ย ของน้ำฝนเนี่ยกลิ่นจะเป็นแบบของน้ำฝนเนี่ย
ก็หน้าตาแหลมหมดแล้ว
ไหนอันนี้สุกยัง ได้กลิ่นแต่ควัน
เอวาดู ของแท้ค่ะ
อ่า